วันนี้นะครับ ตอนนี้ กลุ่มพวกผมเนี่ยได้ทำโปรเจกต์มาเป็นเวลาทั้งหมด สองวัน ผมตอนนี้มีโปรเจกต์ที่ผมตั้งใจกับเพื่อนๆของผมได้ทำมา อยากให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ
โอเคโอเค ขอบคุณครับ
ทุกคนครับ ค่ายนี้ครับ ทุกคนเคยได้คุยกับคนหลายๆคนยังครับ แบบครับผม อยากได้ อย่างเพื่อนที่พูดตรงนั้น เพื่อนของคุณที่รู้จักกันในค่ายอะครับ ได้คุยกันเราเข้าใจกันยังครับ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจแล้วก็ดีไปครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบยังอึดอัดใจอยู่เวลาคุยกับคนหนึ่งนะครับแบบอยากให้เขารู้จากใจกันทุกคนจริงๆนะครับพวกผมมี solution solution ตลอดสองวันผ่านมานะครับ พวกคุณเจอใครมาบ้างครับ หมดหนี้ในค่ายครับ ทั้งหมดร้อยกว่าคน ผมรู้ทุกคนคุยไม่หมดกันหรอกครับ แต่ทุกคนนะครับในนี้มีความคิดและบางคนความคิดก็อาจจะตรงกันก็ได้ครับ ซึ่ง ครับผมแบบแต่ละคนมีไลฟ์สไตล์มีความคิดที่ตรงกันหรือไม่ตรงกันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราคุยกันตรงกัน มันจะเพิ่มความสบายใจให้กับทุกคนครับ แล้วก็กับคู่สนทนาที่เราคุยด้วย แต่ถ้าเราไม่เจอคือเราเหมือนแบบ ยังไงอ่ะมันก็จะอึดอัดใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้คือเราไม่สองคนไม่สามารถมาโคจร มันแบบมันเราเราไม่มาเจอกันนะครับ สมมติผมนั่งอยู่ตรงนู้นผมไม่เคยมาคุยกับคนฝั่งนี้เลย แต่ผมเหมือนแบบแต่ในใจลึกๆแบบ เราสมมติเราชอบแบบชอบเกมเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่เราเหมือนแบบ เราไม่มีทางได้มาเจอกัน ผมทำให้เจอกันได้ เรามีเป้าหมายครับ เป้าหมายของแต่ละคนก็เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น คุณอยากเข้า ลาดกระบัง อีกคนอยากเข้าบางมดนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคนอยากเข้าลาดกระบังเหมือนกัน เขาก็ต้องแบบเออคุยกับคุยกันทั้งสองคนอะไรเงี้ยแบบเออแกแกทำยังไงให้เข้ามหาลัยได้เหรอนั่นแหละครับผม เรา จะคุยกันเรื่องนี้เข้าใจครับ และผมจะทำให้ทุกคน มาเจอกันครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมของผม IT Camp Game นะครับ ชื่อว่า เราสนใจเธอนะนะครับผม ครับผมไป ผมอยากให้ทุกคนอีก นะครับ เดี๋ยวผมอธิบาย การเล่นคร่าวๆให้ฟังนะครับ เมื่อคุณเข้าระบบล็อกอินของเว็บไซต์เรามาแล้ว เราจะให้คุณเขียน bio ครับ bio แรกคือ bio ที่เราอยากให้แนะนำกับทุกคนครับ อย่างเช่นแบบผมจอห์นจอห์นอยากนอน มาก เราก็จะ เขียนลงไปแล้วก็จะบันทึกในระบบครับ แล้วจะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ สมมตินะครับ คุณแบบอยู่ดีๆคุณก็ อยากสมมติอยากได้บ้านแบบ บ้านโปอะไรเงี้ย แต่ เราไม่ได้ไปคุยกับบ้านโปเลย แต่เราสนใจบ้านโปเรากดเลือกครับ แต่ตอนนี้ผมสนใจบ้านแดงกับบ้านลีครับ พอเรากดไปแล้วนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาให้เป็นสองคนนะครับสองคนที่อยู่ในค่ายที่ลงทะเบียนไว้ คนแรกนะครับไนท์นะครับ bio ตัวตึง front-end ครับ กับผมจอนะครับ อยากนอน คิดว่าผมเลือกใครครับ ไนท์อยู่แล้ว พอผมเลือกไนท์ไปแล้วนะครับ แล้วพอเรากดไนท์ไป ปุ๊บไนท์จะไปต่อนะครับ แล้วเราจะสุ่มระบบ สุ่มอัลกอริทึมให้อีกคนหนึ่งในค่ายเด้งขึ้นมาครับ เพื่อที่จะมาสู้กันสู้กันว่าใครจะถึงใจเรามากที่สุดครับ อย่างเช่นแบบฮาร์ดไม่คิดอะไรนอกจากโค้ดกับไนท์ที่เรายังเลือกอยู่ตัวตึง front-end ผมแบบรักไนท์สุดใจเลยครับแบบโหคนนี้แทงใจสุด ผมก็จะเลือกไนท์ต่อไปเรื่อยๆครับ จนหมดค่าย ถ้าเกิดว่าเราเลือกคนคนหนึ่งจนถึงสุดท้ายครับ มันจะเกิด การขึ้นเป็นข้อความลับครับ เรียกว่า bio ลับครับ bio ลับเนี่ยจะเป็นข้อความที่กรอกให้ตอนเข้าไป เข้ากรอกข้อมูลนะครับ ว่าเราอยากให้เขาคนนั้นรู้อะไร ถ้าเกิดว่าเขาเลือกเราสุดๆ สมมุตินะครับแบบ ผมกรอกไปว่าวันนี้อยากกินโมโม่มากๆเลยนะครับ แล้วแบบ มีคนมาเลือกผมจนถึงคนสุดท้าย แล้วก็จะพอเลือกถึงคนสุดท้ายมันจะขึ้นแสดงผลครับ เป็น bio ลับตรงนี้ บอกว่า สมมติผมขึ้น bio ลับว่า เอออยากกินโมโม่แล้ว bio ลับมากินที่กินที่เซ็นทรัลเวิลด์กันไหม แล้วทีเนี้ยก็บอกว่าเออเดี๋ยวไปรอตรงนี้ตรงนี้นะเขาก็จะได้ไปกับเราได้ครับ แบบอยากหาเพื่อนไปเที่ยวอะไรแบบนี้ครับ มันก็จะ ไปกันได้ตลอดเลยแบบ bio ลับครับ หลังจากการเล่นเสร็จนะครับ จะมีการ save ข้อมูลลงตลอดนะครับผม ว่าเราเล่นไป กี่คนแล้ว หรือว่าเรารู้ไปกี่คนแล้ว คนที่เราสนใจครับผม มันจะเก็บสถิติเอาไว้ครับเป็น history แล้วก็ถ้าเราอยากเล่นใหม่จะมีปุ่ม play ข้างบน history นะครับ ให้ทุกคนได้เล่นใหม่ หรือว่าอยากรู้จักใครเพิ่มเติมได้ครับผม เท่านี้พวกผมก็ทำให้ทุกคนอาจจะแบบทำให้ได้บ้าง แต่ผมว่าผมช่วยได้ครับ ครับผมที่ทำให้ทุกคนสามารถรู้ถึงใจกันและกันได้ตลอดเวลาครับผม ตอนนี้นะครับผมผมอยากให้ทุกคนลองเล่นดูครับ
หลายคนอาจจะได้เห็นหน้าตากันวิธีการเล่นไปเมื่อกี้แล้วครับนะครับ เออ แน่นอนครับ เราไม่จบการ present เท่านี้นะแน่นอนครับ เราจะให้ทุกคนสามารถมีสิทธิ์ในการเข้าลองประสบการณ์นี้ด้วยตัวเองเลยครับ รบกวนสแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าเว็บตามนี้ได้เลยครับผม
ได้ยังครับเนี่ย
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวรบกวนช่วยยกมือหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าใครเสร็จแล้วบ้าง เดี๋ยวเราจะ ทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้เข้ากันครบหรือยังครับ ยังยังยังไม่จบจ้า โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอกับหน้านี้นะครับผม หน้านี้นะครับ ในมือถืออาจจะ responsive ไม่ค่อยดีมากนะครับ เพราะเราปัดภายในไม่นานไม่กี่นาทีนะครับ โอเค ดังนั้นเมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วใช่ไหมครับ เราสามารถกดเริ่มต้นกันเลยได้เลยนะครับผม ทีนี้เราก็สามารถลองกรอกชื่อผู้ใช้ อันนี้เป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อ ชื่อจริงเราก็ได้ชื่อเล่นเราก็ได้นะครับ เราจะกรอกเป็นอะไรก็ได้เลย เช่นคนนี้ผมผมจะกรอกเป็นnicenathapong ไนซ์นะครับ แล้วก็กด enter ไปนะครับ ทีนี้เราจะเราก็ทำการกรอกชื่อเล่นเราลงไปได้เลยครับ เมื่อกรอกชื่อเล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกบ้านที่เราอยู่นะครับผม ทีนี้กดไปต่อได้เลยครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้ง่ายๆเลย ไม่จำเป็นต้องยาวมาก เพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเค เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นหน้านี้อย่างที่เพื่อนเขาได้พูดไว้นะครับผม ก็คือจะมีให้ใส่ชื่อเล่น แล้วก็จะมีให้ใส่ความคิดนะครับ แล้วก็จะมีข้อมีให้ใส่ข้อความที่ต้องการจะบอกคนที่เลือกคุณนะครับ ในกรณีผมก็จะใส่ว่าเป็น ตื่นเต้นละกันนะครับ แล้วผมก็จะใส่ข้อความที่จะบอกคนที่เข้าคุณว่าว้าวนะครับ อะไรอย่างนี้ ทีนี้พอเราเขียนข้อความที่ต้องการจะบอกใช่ไหมครับ สามารถกดบันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ เออลืมบอกครับ ในมือถือมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ อาจใครเข้าไปหน้านี้แล้วไม่เห็นก็อยู่ข้างล่างนะครับ ลองเลื่อนลงไปดู โอเคครับ ในเมื่อทุกคนกดบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ให้มันเด้งอันนี้ขึ้นมาบันทึกข้อมูลเรียบร้อย จากนั้นเราจะลองไปกด play กันเลยครับ เลยครับ อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ในมือถือ responsive อาจจะไม่ดีมากอย่างที่เพื่อนพูดไปแบบนี้นะฮะ ทีนี้ก็อย่างที่เพื่อนบอกเลยครับ จะมีให้เลือกบ้านที่คุณสนใจนะครับ ในกรณีนี้ก็ตามอัธยาศัยทุกคนเลยครับ แต่ว่าผมจะลองเล่นด้วยนะ โอเค ผมจะลองเลือกเป็นบ้านโปรแล้วกัน อ่า อุ้ย ผมเอาใครดีวะเนี่ย จี้ปวดหลังนะครับ ดังนั้นทุกคนก็ลองเล่นของตัวเองได้เลยนะครับ จี้แล้วกันนะครับ ขายของเก่งอยากกินหมา อืมซันสุดีกว่านะครับ ว่าอืมอยากกินซันสุนะครับ อืมนะฮะ ก็ ซันสุเหมือนเดิม นี่ก็ซันสุเหมือนเดิม ไม่อยากเป็นแฟนคลับอยากเป็นแฟนเขาว่า ไปไม่ได้ขอแบบนี้ครับอ้าวมันก็จะสวยเลยอย่างนี้เลยใช่ไหมครับเออ ตอนนี้หลายคนจะได้ผลลัพธ์ของตัวเองแล้วนะครับ เพราะว่าเราเขียนอัลกอริทึมไว้คำนวณระดับหนึ่งนะครับ จริงๆน่าจะเรียก if else มากกว่านะครับ สมมติผมแบบเลือกมั่วๆแล้วเอาคนหนึ่งรัวๆเลยนะครับ อืม เมื่อเราเลือกครบคนหนึ่งซ้ำมากกว่าหกมากกว่าหกครั้งแล้วนะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับผลลัพธ์ของผมก็คือใบหม่อนนะครับ ซึ่งเขาอยากจะบอกว่านอนนะครับผม ก็ เออจะมีกรณีนึงนะครับ สมมติเราเลือกคนไม่ได้ เราเลือกไปเรื่อยๆเลย เราเลือกไม่ได้สักทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนมันถึงทั้งหมดค่ายอะครับ มันจะโชว์ คนที่เราเลือกได้มากที่สุดครับ เออลืมบอกครับ มันจะโชว์ลงประวัติด้วยนะครับ ทีนี้เออเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอีกรอบหนึ่งสมมติเราเลือกคนมั่วเลยนะครับ แบบสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 เออผมว่าข้อมูลน่าจะเยอะเกินว่ะไม่หมดสักทีแน่เลยวันนี้ โอเค ผมยอมแพ้ละ ผมเลือกวันนี้เลยแล้วกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนไม่เลือกเลือกใครมั่วจนหมดค่ายนะครับ มันจะเอาคนที่คุณเลือกมากที่สุดขึ้นมานะครับ ประมาณนั้น ทีนี้เพิ่มเติมครับสำหรับใครที่อยากออกจากระบบ สามารถกดออกจากระบบตรงนี้ได้เลยนะครับ หรืออยากกลับเข้าสู่ระบบอีกครั้งก็เหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้ก็แค่กรอกชื่อผู้ใช้ นะครับผม นะครับทีนี้ก็มีไม่ต้องกรอกชื่อเล่นแล้วนะครับกรอกรหัสผ่านได้เลยปึ๊บก็เข้าสู่ระบบได้แล้วครับ หรือถ้าอยากแบบไม่อยากให้เราเก็บข้อมูลผู้ใช้ของคุณแล้วนะครับ อยากจะออกจากระบบเลยนะครับ ก็สามารถกดลบบัญชีผู้ใช้ได้เลยครับผม โอเคครับ ก็ เป็นไงบ้างครับสำหรับโปรเจกต์เราสนใจเธอนะนะครับผมยังไงก็อุ๊ย ขอจบการ Presentation เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ขอบคุณครับ